สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พลังใจ Daily ในเส้นทางชีวิต เราทุกคนต่างต้องเจอกับอุปสรรคและความยากลำบาก บางครั้งมันอาจจะหนักจนเรารู้สึกหมดแรง บางครั้งก็ทำให้เราสงสัยว่าทำไมต้องเป็นฉัน แต่ความจริงคือ ไม่มีใครที่เดินผ่านชีวิตโดยไม่เจอความล้มเหลว และไม่มีใครที่ไปถึงความสำเร็จได้ โดยไม่ผ่านวันที่เจ็บปวดมาก่อน 1. ทำไมเราถึงท้อ เพราะเรามีความฝัน เพราะเราอยากไปถึงเป้าหมาย แต่เส้นทางไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด การท้อไม่ใช่เรื่องผิด มันเป็นแค่สัญญาณบอกว่า เรากำลังพยายาม แต่ถ้าคุณหยุดเพราะท้อ ความฝันก็จะหยุดอยู่ตรงนั้นด้วย 2. ไม่ถอย เพราะทุกก้าวยังมีค่า การก้าวเล็กที่คุณทำในวันนี้อาจดูเหมือนเล็กน้อย แต่ลองจินตนาการดู ถ้าวันนี้คุณก้าวหนึ่งก้าวพรุ่งนี้อีกหนึ่งก้าวอีกไม่นาน คุณก็จะไปไกลกว่าที่คิดไว้แล้ว การไม่ถอยไม่ได้หมายความว่าคุณต้องวิ่งเร็วที่สุด แต่มันหมายถึง คุณยังเดินต่อ แม้จะช้า แต่ไม่หยุด 3. แรงกดดันคือบทพิสูจน์ เพชรไม่อาจเกิดขึ้นได้ หากไม่มีแรงกดทับ คนเก่งก็ไม่อาจเกิดขึ้นได้ หากไม่เคยเจอบททดสอบชีวิต ทุกความกดดัน ทุกปัญหา ทุกความผิดหวัง มันกำลังสร้างคุณในแบบใหม่ คนที่แข็งแรงกว่าเดิม อดทนกว่าเดิม และมีค่ามากกว่าเดิม 4. อย่าปล่อยให้ความล้มเหลวกำหนดคุณ คุณอาจล้ม 10 ครั้ง แต่ก็ยังลุกขึ้นใหม่ได้ 11 ครั้ง ความล้มเหลวไม่ได้บอกว่าคุณแพ้ มันแค่บอกว่า คุณยังไม่ชนะตอนนี้ คนที่สำเร็จไม่ใช่คนที่ไม่เคยล้ม แต่คือคนที่ไม่ยอมให้การล้มครั้งไหน มาหยุดเขาได้ 5. ความหวังคือเชื้อเพลิง ลองถามตัวเองว่า คุณเริ่มต้นเพราะอะไร คุณอยากทำเพื่อครอบครัว เพื่ออนาคต เพื่อความฝัน หรือเพื่อพิสูจน์ตัวเอง เหตุผลเหล่านั้นคือพลังที่จะทำให้คุณก้าวต่อ แม้ในวันที่หมดแรง เพราะตราบใดที่คุณยังมีเหตุผลจะสู้ คุณก็จะไม่ถอย 6. การพักไม่ใช่การแพ้ ถ้าวันนี้เหนื่อยมาก พักได้ ร้องไห้ได้ นั่งนิ่ง ๆ ได้ แต่ขออย่างเดียว อย่าถอย การพักคือการชาร์จพลัง แต่การถอยคือการทิ้งความฝัน และคุณไม่ได้เดินมาตั้งไกล เพื่อจะหันหลังกลับ 7. คุณเก่งกว่าที่คิด หลายครั้งเรามองข้ามความพยายามของตัวเอง เรามัวแต่มองว่าเรายังไม่ถึงเป้าหมาย จนลืมไปว่า ที่ผ่านมาเราก็เดินมาไกลมากแล้ว หันกลับไปมองเส้นทางที่คุณผ่านมา แล้วคุณจะรู้ว่าคนที่เดินมาถึงตรงนี้ได้ คือคนที่ไม่เคยถอย 8. ไม่ต้องชนะใคร แค่ชนะใจตัวเอง คุณไม่จำเป็นต้องวิ่งเร็วกว่าใคร คุณแค่ต้องไม่แพ้ใจตัวเอง เพราะศัตรูที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ใช่คนอื่น แต่คือความคิดในใจที่บอกว่า ฉันทำไม่ได้ 9. ปิดท้าย สัญญากับตัวเอง ลองบอกตัวเองเบาๆว่า ไม่ว่ามันจะยากแค่ไหน ฉันจะไม่ท้อและไม่ถอย เพราะทุกก้าวที่คุณเลือกเดินต่อไป คือก้าวที่พาคุณเข้าใกล้ความฝันมากขึ้นทุกวัน จำไว้เสมอ ความท้อเป็นเพียงอารมณ์ชั่วคราว แต่ความฝันคือสิ่งที่จะอยู่กับคุณตลอดชีวิต อย่าปล่อยให้อารมณ์ชั่วคราวมาทำลายอนาคตที่คุณใฝ่ฝัน เส้นทางนี้อาจไม่ง่ายอย่างที่คิด แต่คุณก็ไม่ได้เดินมาไกลขนาดนี้ เพียงเพื่อจะหยุดอยู่กลางทาง สูดหายใจลึกๆ ยิ้มให้ตัวเอง แล้วก้าวต่อไป เพราะคุณคือคนที่ไม่ท้อและไม่ถอย